เส้นทางเดิมๆ กับมุมมองใหม่ๆ ที่เปลี่ยนไป เมื่อเราเป็นผู้ขับ แต่วันนี้เราเป็นคนนั่ง มุมมองและความรู้สึกต่างๆนั้น มันก็แตกต่างกันออกไป เส้นทางที่เราเคยคุ้นตา แต่มาวันนี้ ความคุ้นตานั้น มันก็ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง สีเขียวทั้งสองฝั่งทางทำให้เรารู้ว่าถนนบ้านเรานั้น มันมีความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งหากลองมาสัมผัสแล้ว จะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร ถนน 3193 หรือที่เราเรียกกันว่าถนนสายทับทรายชายแดน เป็นเส้นทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิด -19 แรงงานกัมพูชาก็เข้ามาสู่เมืองไทย สถานการณ์ณปัจจุบัน แรงงานที่อยู่ในเมืองไทยก็ไม่สามารถกลับไปกัมพูชาได้ และแรงงานที่อยู่ในฝั่งกัมพูชา ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำงานในเมืองไทยได้เช่นเดียวกัน 5 วันที่ผ่านมากับการฝึกหัดขับรถ กับสายตาที่มุ่งมั่นของเขาทำให้เราเห็นว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างอย่างตั้งใจและแน่วแน่แล้ว ความสำเร็จมันก็อยู่ไม่ไกล เมื่อเราขับผ่านมาสักระยะหนึ่ง กับบรรยากาศที่พระอาทิตย์กำลังจะลับเหลี่ยมเขา ท้องฟ้าที่ยังเป็นสีเหลืองทอง กับรถที่วิ่งสวนไปสวนมา เราจะพบว่าความสุขนั้นมันอยู่ใกล้ๆตัวเรานั่นเอง ในคลิปนี้กับกรอบสี่เหลี่ยมที่ท่านมองผ่านมุมกล้องนั้น อาจจะเห็นว่าความสวยงามที่ผ่านตาท่านนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ท่านเคยผ่านมาแล้ว แต่หากท่านลองหลับตาแล้วทบทวนภาพที่อยู่ในความทรงจำของท่านนั้น เราจะเห็นว่า ภาพนั้นกับในความทรงจำของเรา มันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ก้อนเมฆสีขาวเทาที่ดูทะมึนคลับคล้ายคลับคาว่า อีกไม่นานจะทำให้ฝนตกในพื้นที่ของโป่งน้ำร้อน แต่แล้วสิ่งที่เราคาดหวังก็ไม่ได้เป็นตามที่เราจินตนาการไว้ ระยะทางอีก 6 กิโลเมตร กับเด็กที่ฝึกหัดขับรถ ในสายตาของคนที่ขับรถมาแล้ว อาจจะดูว่าระยะทางแค่นี้มันใกล้เกินไป แต่สำหรับคนที่ฝึกหัดขับใหม่นั้น มันมีอะไรมากมายที่เราคาดไม่ถึง ขอบคุณครับสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม และอีกไม่กี่วัน ผมคิดว่า ผมจะพาเขาผ่านไปในเส้นทางที่ทุกคนคงจะเคยผ่านมาแล้ว